แม่ตั๊กเล่าเรื่อง วันนี้ขอเสนอเรื่อง เมียซ้อนเมีย เจนภพหนุ่มนักธุรกิจเจ้าของสายการบิน รวยมากหล่อมากและเจ้าชู้มากด้วย แต่แม้เจ้าชู้ยังไงเรยาก็คิดว่าตัวเองจะเอาเขาอยู่หมัด เธอรักเขามาก ถึงแม้ว่าเขาจะทำผิดมีกิ๊กก็ให้อภัย จนราณีเพื่อนของเธอ ถึงกับอดรนทนไม่ไหวถามขึ้น เธอแน่ใจเหรอเลยาว่าเธอจะแต่งงานกับเจนภพอะ แน่สิภพเขาไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรขนาดนั้นซะหน่อย แต่เขาเป็นคนเจ้าชู้มากเลยนะแก เดี๋ยวเขาก็เบื่อน่า อยู่กับผู้หญิงคนอื่นมากๆ เดี๋ยวก็เบื่อไปเองแหละ เขาเบื่อกันได้ด้วยเหรอ ไอ้ของพวกนี้ ได้สิยะ คนเรานอนกับผู้หญิงเยอะๆ มันก็เบื่อเองแหละ จริงไหม ระวังเขาเบื่อผู้หญิง แล้วไปเอากับผู้ชายแทนนะแก นั่นบ้า พูดซะฉันใจเสียหมดเลย ก็จริงนี่ยะ แกบอกว่าเดี๋ยวเขาอยู่กับผู้หญิงมากๆ เขาก็เบื่อผู้หญิงไปเอง ระวังเถอะ เบื่อผู้หญิงไม่อยากได้ผู้หญิงแล้วจะไปเอาผู้ชายแทน ฉันไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอกนะ หนีจากผู้ชายเจ้าชู้ มาเจอผู้ชายที่กลายเป็นเกย์เหรอ ของแบบนี้มันก็ไม่แน่นะแก แกนี่ แทนที่จะทำให้ฉันสบายใจ กลับมาทำให้ฉันไขว้เขวอีกแล้ว ล้อเล่นนะฉันก็ล้อเล่น ผู้ชายเจ้าชู้อย่างแฟนแก เป็นเกย์ได้ก็แปลกละ แล้วหญิงสาวก็ตัดสินใจแต่งงานกับเขา ชีวิตของเธองดงามดังซินเดอเรลล่า มีบ้านหลังใหญ่ มีคนรับใช้มากมาย เธอไม่ต้องทำอะไรเลย ตื่นมาแม้แต่รองเท้าก็มีคนรับใช้มาใส่ให้ถึงเตียง หญิงสาวมีความสุขมาก แต่ก็รักเขามาก ถ้าเขาไม่รวย เธอก็คิดว่าเธอก็ยังจะรักเขาอย่างนี้อยู่ ที่รัก ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ ตื่นแล้วค่ะภพ ผมให้คนทำของชอบของคุณเอาไว้นะ รับรองเลยว่าคุณจะต้องติดใจ ขอบคุณนะคะภพ คุณดีกับฉันมากเลยอ่ะ ฉันรู้สึกราวกับตัวเองเป็นเจ้าหญิง ที่ตื่นขึ้นมา แล้วมีแต่สิ่งสวยงามรอคอยอยู่ มีความสุขไหมกับบ้านใหม่ของเรา มีความสุขมากค่ะ มากที่สุด มากจนมันจุกอกไปหมดแล้ว ผมก็มีความสุขมากนะจ๊ะ ที่ไหนมีเรยาที่นั่นก็มีความสุขมากสำหรับผม ขอให้ชีวิตคู่ของเรามีความสุขแบบนี้ไปนานๆนะคะภพ มีแน่นอนอยู่แล้ว ไปอาบน้ำเร็วจะได้กินอะไรอร่อยๆกัน ได้ค่ะ รอไม่นานนะคะ เดี๋ยวเรยามา อย่านานนะคิดถึง หวานจัง หญิงสาวคิดว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีที่สุด โดยที่ไม่รู้ว่าเธอก็เป็นแค่โลกใบหนึ่งของเจนภพ นอกจากเธอแล้วเขาก็ยังมีใครอีกคน เจนภพออกมาจากบ้านแต่เช้า มาที่บ้านหลังหนึ่ง ผู้หญิงที่เขาคบหากันด้วยชื่อฝุ่น ฝุ่นเป็นพนักงานในบริษัทของเขาเอง ทำงานในตำแหน่งเลขาของเขามาปีกว่า แล้วเธอก็ลาออกมาอยู่บ้านหลังใหญ่หลังแต่งงานกับเขา ฝุ่นออกมาเปิดประตูให้เมื่อได้ยินเสียงกดกริ่ง กลับมาแล้วล่ะคะ มาแล้วจ้ะ เหนื่อยไหมคะไปหาลูกค้าต่างจังหวัด ไม่เหนื่อยเลย ชินแล้วล่ะจ้ะ ไปไปมามาระหว่างบ้านกับต่างจังหวัดบ่อยจนไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยอะไรอีกแล้ว ฝุ่นอยากกลับไปทำงานจังเลยค่ะ จะได้ช่วยคุณ อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้ว ผมกลัวฝุ่นเหนื่อย ไม่ต้องไปทำงานกับผมหรอก เหนื่อยอะไรล่ะคะ ทำงานกับคุณน่ะดีกว่าออกเยอะแยะ ได้เจอหน้ากันทุกวันด้วย อย่างกับว่าเราอ่ะไม่ได้เจอหน้ากันทุกวันอย่างนั้นแหละ ตอนนี้เราก็เจอหน้ากันอยู่ตลอดนะ แต่คุณก็ต้องไปพบลูกค้าต่างจังหวัดบ่อยๆนี่คะ ทำงานเป็นเลขาของผมมาตั้งนาน คุณก็รู้นี่ว่าผมงานยุ่งจริงๆ ไม่ได้โกหกคุณสักคำเดียว รู้สิคะ ถึงได้เข้าใจ ไม่ตามจิกตามว่า กินมื้อเช้ามาหรือยังคะเนี่ย ยังเลยจ้ะ งั้นฝุ่นทำให้นะคะ นั่งรอที่นี่แป๊บเดียว เดี๋ยวฝุ่นไปทำอาหารให้ค่ะ จ้ะ จะรอกินนะ กินที่ไหนก็ไม่อร่อยเหมือนฝีมือฝุ่น ยังไงผมก็ต้องกลับมาตายรังอยู่ดี ปากหวานที่สุดเลยค่ะภพ หญิงสาวหัวเราะ เดินผ่านรูปแต่งงานของตัวเองกับเขาเมื่อ4 เดือนก่อนไป เธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด เธอไม่ชอบอยู่บ้านหลังใหญ่ เลยขอเขามาซื้อบ้านหลังขนาดกลาง มีคนมาช่วยทำงานบ้านไปกลับ ไม่ได้อยู่ประจำที่นี่ เบื่อจังเลยค่ะภพ วันๆฝุ่นก็ได้แต่นั่งๆนอนๆอยู่ที่บ้าน เราไปเที่ยวกันไหมคะ ไปไหนดีล่ะจ๊ะ คุณอยากไปไหนล่ะ ไปญี่ปุ่นดีไหมคะภพ ช่วงนี้อากาศหนาวด้วย ฝุ่นอยากไป ก็ได้จ้ะ งั้นผมจะรีบเคลียร์งานให้เสร็จก่อนไปนะ ใจดีจัง ขออะไรก็ได้ ขอบคุณนะคะภพ ก็ผมรักฝุ่นนี่ครับ ฝุ่นอยากได้อะไรผมก็หามาให้ได้หมดแหละ ฝุ่นก็รักคุณค่ะ รักที่สุด รักที่สุดในโลกเลย หลังจากกินมื้อเช้าด้วยกัน เขาก็ออกไปทำงาน ทำงานเสร็จก็กลับบ้านตามปกติ แต่เขาบอกกับเธอว่าจะออกไปดูงานกับลูกค้า ถ้าดึกมากจะค้างที่คอนโดมิเนียม เรยารู้สึกสงสัยนิดๆจึงให้คนแอบตามก็เห็นว่าเขาไปพบลูกค้าและพักที่คอนโดมิเนียมจริงๆ ให้คนของเธอรอจนเกือบเที่ยงคืนเขาก็ยังอยู่ที่คอนโด ค่อยยังชั่วหน่อย นี่แกให้คนตามผัวแกเหรอเนี่ยนางเรยา เออสิ ถึงฉันจะเชื่อใจเขาแต่เพราะใครๆก็บอกว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ฉันจะเชื่อ 100% ก็ไม่ได้ก็เลยต้องพิสูจน์เองบ้าง เฮ้ย มีผัวหล่อรวยมันก็ลำบากอย่างนี้แหละนะ แต่ฉันก็เต็มใจนะเพราะว่าฉันรักเขาฉันก็เลยทนได้ทุกอย่างนี่แหละ แต่แกก็สบายใจแล้วนี่เขาอยู่คอนโดไม่ได้ไปกิ๊กกับสาวที่ไหน เออสบายใจขอบใจนะที่รับสายฉันตอนดึก เออ บายแล้วเจอกันบายจ้ะ แล้วเรยาก็หลับไปอย่างรวดเร็วด้วยความสุขที่รู้ว่าสามีของเธอไม่ได้ออกนอกลู่นอกทาง ส่วนฝุ่นนั้น รอคอยสามีกลับมานอนที่บ้าน แล้วชายหนุ่มก็กลับมาอยู่กับเธอ คุยกับลูกค้าเสร็จแล้วล่ะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ คืนนี้ค้างที่นี่ไหมคะ ฝุ่นอยากให้คุณค้างด้วย คุณไม่ค่อยค้างที่นี่เลยเออาเออาก็ค้างที่คอนโด ค้างสิจ๊ะวันนี้คิดถึงฝุ่นจะแย่ ฝุ่นก็คิดถึงคุณค่ะไปนอนกันนะ หญิงสาวมีความสุขมากอยากสร้างชีวิตครอบครัวกับเขาแบบนี้ตลอดไป เจนภพกลับบ้านในรอบหลายเดือนคุณนายศรีสจีแม่ของเขาจึงต่อว่า กว่าจะกลับมาหาแม่ได้นะตาภพ ผมก็ต้องแบ่งร่างออกไปสองบ้านไงครับแม่ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาหาแม่สักเท่าไหร่ โอ้ยพ่อมหาจำเริญแกคิดว่าเมียแกจะจับไม่ได้หรือยังไงเหรอ จะจับได้ได้ยังไงล่ะครับแม่ โลกของฝุ่นกับโลกของเรยา มันคนละโลกกันเขาสองคนไม่ได้เจอกันง่ายๆหรอก แล้วแกจะปิดบังฝุ่นกับเรยาแบบนี้ไปตลอดหรือยังไง ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับแม่พวกเขาก็อยู่สุขสบายดีมีบ้านมีคนรับใช้มีเงินมีทองใช้สบายจะตาย เอาแค่สองคนพอนะลูกอย่ามีมากกว่านั้นแม่ปวดหัว ตอนนี้ผมมีแค่สองคนครับแม่เพราะผมยังไม่เจอคนที่สาม อุ๊ยตายหมายความว่าถ้าเจอคนที่สามที่แกชอบแกก็จะทำแบบนี้อีกอย่างนั้นเหรอตาภพ ใช่สิแม่ ผมก็มีความสุขของผมดีสนุกออกจะตาย โธ่เอ้ยถ้ามีสามบ้านแกจะแบ่งวันกันยังไง ผมจัดการได้แล้วกันนะแม่ไม่ให้เดือดร้อนมาถึงแม่หรอกนะ ระวังโดนจับได้แล้วโดนฆ่าตายนะลูก เดี๋ยวนี้ข่าวมันออกเยอะแยะที่ผัวโดนฆาตกรรมเพราะความเจ้าชู้น่ะ โถแม่ผู้หญิงเขาไม่กล้าทำอะไรรุนแรงหรอกครับถ้าจับได้ยังมากก็แค่งอนซื้อของแพงๆไปง้อหน่อยเดียวเขาก็ให้อภัยแล้ว แกดูถูกผู้หญิงเกินไปแล้วนะ ผู้หญิงน่ะทำอะไรได้มากกว่าที่แกคิดนะตะภพ ผมจัดการได้นะแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเมียทั้งสองของผมอยู่ในโอวาทแน่นอน จะว่าไปแม่ก็อยากมีหลานนะ เมื่อไหร่แกจะมีหลานให้แม่สักทีล่ะ แม่อยากให้ผมมีหลานให้กับคนไหนล่ะครับ ฝุ่นหรือว่าเรยา แกอยากมีกับใคร ก็เอาคนนั้นเลยจ้ะ ทั้งสองคนเลยไงครับ เป็นยังไง จะได้มีหลานทีเดียวสองคนเลย เอาเถอะเอาเถอะ แล้วแต่แกเถอะ ฉันขี้เกียจจะพูด ขอให้ฉันได้หลานมาก็พอ จัดให้ครับแม่ เร็วๆนี้แม่ได้เลี้ยงหลานแน่นอน เจนภพมีความสุขกับโลกสองใบของตัวเอง จนมาเจอกับเมนี่ เมนี่เป็นนักศึกษาสาวอายุ 17 ปี แต่หลอกเขาว่าอายุเกิน 18 แล้ว เธอขายนมเปรี้ยว อยู่ตามท้องถนนตอนจอดไฟแดง พอถอดชุดหมีออกเขาก็เกิดตกหลุมรักเธอเข้าทันที เหมานมเปรี้ยวของเธอทุกวันทุกวันจนหญิงสาวอดถามไม่ได้ พี่กินนมเปรี้ยวทุกวันไม่กลัวเบาหวานเหรอ พูดเหมือนไม่อยากขายเลยนะเราอะ อยากสิคะ ใครๆก็อยากขายทั้งนั้นแหละ แต่ว่าก็เป็นห่วงลูกค้านะคะ เหมาหมดเลยนะ กินหมดนี่เลยเหรอพี่ จะเอาไปแจกพนักงาน แบบนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนทุกวันเลย จะมาเหมาทุกวันเลยแต่มีข้อแลกเปลี่ยน อะไรคะ ไปกินข้าวกัน หนูไม่กล้าไปหรอก เราสองคนเพิ่งรู้จักกัน จะให้ไปด้วยกันได้ยังไง ไม่ต้องกลัวหรอกนะ พี่ไม่ทำอะไรเราหรอก แค่จะชวนไปกินข้าวเฉยๆ เห็นเราทำงานเหนื่อยไปทั้งวันแล้ว อีกอย่างพี่ก็เหมานมเปรี้ยวไปแล้วนี่ ไม่ต้องมาขายหรอก ก็ได้ค่ะ แล้วชายหนุ่มก็พาเมนี่ไปกินอาหารญี่ปุ่น เมนี่ตื่นเต้น ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินอาหารหรูๆแพงๆแบบนี้เลย โอ้โหพี่ มีคนแล่เนื้อปลาให้สดๆเลยอะ ชอบไหมจ๊ะ ชอบที่สุด ชอบมากเลยค่ะ งั้นก็ออกมากินกับพี่บ่อยๆนะ มาได้บ่อยๆเลยเหรอ มาได้บ่อยๆ มาทุกวันเลยก็ได้ พี่ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว จริงเหรอคะ พี่ใจดีจัง อาหารร้านนี้แพงมากด้วยอะ ชอบไหมล่ะ ชอบมากที่สุด งั้นพรุ่งนี้พี่จะพามากินอีก ได้เหรอคะพี่ มันแพงมากเลยนะ เมนี่เกรงใจนะคะ พี่จ่ายได้ ถ้าพี่จ่ายไม่ได้พี่ก็ไม่ชวนหรอกนะ แหม พี่ใจดีแบบนี้ ใครได้พี่เป็นแฟนแล้วก็โชคดีตายเลยนะคะ แล้วเราอ่ะ อยากเป็นแฟนพี่ไหมล่ะ พี่น่ะเหรอจะขอหนูเป็นแฟน ทำไม ไม่ได้เหรอ เปล่า ก็พี่ดูรวย แต่หนูเป็นแค่เด็กบ้านนอกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง หน้าตาก็ไม่ได้สะสวยอะไรขนาดนั้น ก็อยากจะลองคบของแปลกดูบ้าง โห หาว่าเมนี่เป็นของแปลกแล้วเนี่ย ดีใจดีไหม ล้อเล่นนะ ตกลงจะยอมเป็นแฟนกับพี่ไหม หนูจะได้อะไร ถ้าตกลงเป็นแฟนกับพี่ ได้บ้านหลังหนึ่งแล้วก็เงินเดือนเดือนละแสน น่าสนไหมล่ะ ฮะ 100,000เลยเหรอ ใช่ แล้วก็จะส่งเรียนเท่าที่ใจเธออยากจะเรียนด้วย จริงเหรอคะพี่ อย่าโกหกหนูนะ จริงสิ แล้วบ้านหลังใหม่ เมนี่พาแม่ไปอยู่ด้วยได้ไหมคะ ไม่ได้หรอ ก็ได้นะ ถ้าแม่ของเธอจะไม่ก่อความรำคาญ แต่ก็ดี บางวันพี่ก็ไม่ได้มาหา เมนี่จะได้มีเพื่อน พี่ใจดีจัง ใจดีที่สุดในโลกเลย เด็กสาววัยกระเตาะยอมตกลงเป็นเด็กเสียเลี้ยงกับเขา ชีวิตสุขสบายไม่ต้องขายนมเปรี้ยวอีกแล้ว เมื่อเจนภพเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง เพื่อนๆต่างก็ยอมสู่ฮกที่เขามีโลก3ใบได้ในเวลาเดียวกัน แกทำได้ยังไงวะไอ้ภพสุดยอดเลยวะ สุดยอดไหมวะ สุด แต่มึงไม่กลัวสามสาวนั่นจับได้หรอวะ ก็แล้วแต่จะจับได้สิวะ จับได้ใครทนได้ก็ทน ทนไม่ได้ก็เลิกกันไป กูละทึ่ง แล้วมึงคิดจะมีลูกกับคนไหนวะ เมียทั้ง3คนเนี่ย ก็แล้วแต่ว่าใครจะมีลูกอะ แล้วมึงคิดจะมีคนที่4อีกไหมเนี่ย ก็แล้วแต่อีกเหมือนกัน ถ้าเจอคนถูกใจกูก็มี โห บ้าน4บ้าน5แบบนี้มึงจะสับรางยังไงไหววะเนี่ย แค่3กูก็ปวดหัวแทนละ กูก็อยากจะลองมี4 5 6บ้างนะ กูรวยแบ่งๆกันใช้ เจนภพหัวเราะ ยังคงใช้ชีวิตสลับโลกกันไปมา โดยที่สามสาวไม่มีใครรู้เลยว่า เจนภพมีคนอื่นซุกซ่อนอยู่ ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองเป็นคนแรกของเขา จนวันหนึ่งเป็นวันเกิดของเจนภพ ทั้งสามสาวต่างทำอาหารและก็ทำเค้กรอเขาอยู่ ส่งข้อความมาถึงเขาเหมือนกัน เจนภพจึงเลือกไม่ถูกว่าจะไปหาใคร แต่สุดท้ายเขาตัดสินใจไปหาเรยา หลังจากกินอาหารและเป่าเค้กเสร็จแล้ว เขาก็สั่งให้เพื่อนโทรหาเขา ให้เพื่อนแกล้งทำเป็นพนักงานบอกว่ามีงานด่วนให้เขารีบไป แล้วเขาก็ไปหาฝุ่น หลังกินไปได้หน่อยหนึ่งเพื่อนก็โทรหาอีก กว่าจะครบ3บ้าน ท้องก็แทบแตกเพราะกินอาหารแล้วก็กินเค้กจากทั้ง3บ้าน แต่ความซวยบังเกิดเมื่อสามสาวเกิดลงรูปเขาพร้อมกัน และมีเพื่อนในเฟซช่วยแชร์ ทำให้เรนูมาเห็นเข้า นั่นมันผัวนางเรยานี่ นั่งอยู่กับผู้หญิงที่ไหน มันโชว์ยังกับเป็นผัวมัน ว่าแล้วเรนูก็โทรหาเพื่อนรัก เรยาตกใจไม่อยากจะเชื่อ แต่พอเห็นรูปนั่นจริงๆ เธอก็แทบช็อก สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณสามี สามีเหรอ ใช่ มันเขียนว่าสามีของมัน และฉันก็ตามไปในเฟซมัน มีรูปผัวแกแต่งงานกับมันด้วยนะแก อะไรนะ แต่งงานกันเลยเหรอ นี่ไงหลักฐาน งานแต่งของเขาสองคน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะเรนู เรยาปล่อยโฮออกมาดังลั่น เรนูจึงดึงตัวเพื่อนเข้ามากอด ใจเย็นๆก่อนเรยา เขาทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง เขาทำกับฉันลงคอได้ยังไง ฉันว่าตอนเนี้ย เลิกคร่ำครวญและไปหาอีนั่นกันดีกว่า เรยากับเรนูไปที่บ้านของฝุ่น เพราะเจ้าตัวเคยลงป้ายชื่อหมู่บ้าน พอถามคนแถวนั้นก็มาถูกบ้านโดยตรง เรนูกดออดอยู่นาน ประตูจึงเปิดออก มาหาใครคะ เพื่อนฉันก็มาตามหาผัวเขานะสิ ใครล่ะคะผัวเพื่อนคุณ ก็ผู้ชายที่เธอนอนกกนอนกอดอยู่ไงล่ะอีนางเมียน้อย เมียน้อย ใครกันแน่ที่เป็นเมียน้อย ฉันแต่งงานกับคุณภพแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นเมียน้อยก็พวกแกต่างหาก เพื่อนฉันก็แต่งงานใหญ่เห็นไหมนี่ไง ฝุ่นเองก็ตกใจ เมื่ออีกฝ่ายโชว์รูปแต่งงานให้ดู เรยามองหน้าฝุ่นก็เห็นว่าฝุ่นตกใจจริงๆไม่ได้เสแสร้ง คุณไม่รู้เรื่องพวกนี้ใช่ไหม ไม่อ่ะ เขารักฉันแต่งงานกับฉัน เราก็อยู่กันปกตินี่นะ ฉันไม่เคยรู้ว่าเขาแต่งงานมาแล้ว เขาก็ทำแบบนี้กับฉันเหมือนกัน นี่อย่าบอกนะคะว่าเราสองคนโดนผู้ชายหลอก ฝุ่นตกใจ เรยาเองก็ร้องไห้ออกมาอย่างสุดกลั้น โอ๊ย ฉันน่ะอยากจะบ้า ไม่รู้ว่าผัวพวกเธอมีโลกแค่สองใบนี่หรือเปล่านะ สามสาวช่วยกันหาข้อมูลจนเจอว่าเขามีผู้หญิงซุกซ่อนอยู่อีกหนึ่งคน ส่งเสียจนเด็กนั้นเรียนจบ มัธยมกำลังจะเข้ารั้วมหาวิทยาลัย แล้วทั้งสามก็บุกไปที่บ้านของเมนี่ ตอนนั้นเจนภพอยู่กับเมนี่ ทั้งคู่กำลังช่วยกันทำอาหารด้วยสีหน้าชื่นมื่น แม่ของเมนี่เป็นคนออกมาเปิดประตู มาหาใครเหรอจ๊ะ มาหาคุณภพค่ะ อ๋อ ลูกเขยฉันเองอ่ะ คงเป็นพนักงานที่เขาบอกให้เอางานมาส่งสินะ มาตามเข้ามา เจนภพเยี่ยมหน้าออกมาจากครัว เขาตกใจที่เห็นเมียทั้งสอง ฝุ่น เรยา ใครมาคะพี่ภพ เมนี่เยี่ยมหน้าออกมาจากครัวอีกคน หญิงสาวเลิกคิ้วขึ้น ฉันสองคนเป็นเมียของภพ อะไรนะคะ จริงเหรอคะพี่ภพ เอาละเอาละในเมื่อเรื่องมันมาขนาดนี้แล้ว พี่ก็จะยอมรับ ทั้งสามคนก็เป็นเมียของพี่นี่แหละ แล้วจะเอายังไงคะภพ คุณจะเอายังไงกับเรื่องนี้ ก็ไม่เอาไงอ่ะ เราก็อยู่กันแบบนี้ก็มีความสุขดีนี่นา ดีเหมือนกันที่รู้ความจริงกันแล้ว จะได้ไม่ต้องปิดบังหลบๆซ่อนๆ อยู่กันแบบนี้ อยู่กันสี่คนผัวเมียเนี่ยนะเหรอ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่นา ต่างคนต่างก็อยู่ของตัวเองไป บ้านคนละหลังอยู่แล้ว สิ้นเดือนพี่ก็ให้เงินคนละแสน ไม่ดีหรือยังไง สามสาวมองหน้ากัน พอดีกับที่เจนภพมีประชุมด่วนจึงออกไป สามสาวมองหน้ากันอย่างประเมินท่าที จะเอายังไง ฉันไม่ทนหรอกนะ ฉันก็ไม่ทน แต่หนูอยากได้เงิน ถ้าพวกพี่ไม่เอาแล้ว ยกเขาให้หนูได้ไหมล่ะ เมนี่ตัดสินใจบอกขึ้น แต่เรยากลับบิดปากด้วยความสมเพช เธอทนได้เหรอ ที่จะได้ผู้ชายคนนี้ไป ผู้ชายแบบนี้ควรจะได้รับบทเรียนต่างหาก พวกพี่สองคนจะทำอะไรคะ ทำให้มันไม่ต้องใช้ไอ้นั่นของมันอีกยังไงล่ะ เรยาบอกอย่างแค้นใจที่โดนผู้ชายหลอกต้มจนเปื่อย พี่จะตัดของเขาเหรอ เรื่องอะไรจะให้มือเราเปื้อนเลือด ครอบครัวของฉันเป็นครอบครัวหมอยาโบราณเก่า มันมียาสมุนไพรตัวหนึ่งที่กินแล้วสมรรถภาพจะค่อยๆลดลง เราจะเอาให้เขากิน อย่างน้อยเขาก็ไปซ่าที่อื่นไม่ได้ สามสาวมองหน้ากัน ฝุ่นกับเมนี่มองอย่างลังเล อย่างโง่ไปหน่อยเลยนะ ถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็ไปมีเมียคนที่สี่เพิ่ม รับรองคราวนี้สมบัติไม่กระเซ็นมาหาเราแน่ เรยาหว่านล้อม สองสาวจึงยอมตกลง แล้วเธอทั้งสามก็แบ่งยากัน ไม่ว่าเจนภพจะไปอยู่ที่บ้านไหนก็ได้รับยาพิษนั่นเพิ่มเข้าไปอยู่ดี ชายหนุ่มไปเที่ยวไนท์คลับ อินสั่งสาวๆเข้ามานัวเนีย เขาชอบผู้หญิงคนหนึ่งมาก อ้อมออกไปแต่กลับทำอะไรผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ เพราะอวัยวะของเขานอนซบเซาอย่างน่าสงสาร อี ไม่มีน้ำยาเหรอเนี่ย ชายหนุ่มอับอายมาก กลับมาหาเรยา แต่ก็ทำอะไรกับเธอไม่ได้ ไปหาเมียคนไหนๆ ก็ทำอะไรกับเมียไม่ได้ สาวๆ ที่รู้เรื่องนี้ต่างก็เอาเขาไปนินทา ใครเห็นใครก็มองและซุบซิบ จนเขาเป็นโรคเครียด และไม่กล้าออกไปหาเศษหาเลยกับผู้หญิงคนอื่น สามสาวยังคงอยู่กับเขา ได้เงินแต่ไม่มีใครยอมเสียตัวให้กับเขาอีกครั้ง เพราะว่าอวัยวะของเขามันทำงานไม่ได้แล้ว แล้วพวกเธอก็เอาเงินที่เขาให้มาไปปรนเปรอหาความสุข เรยาไปเที่ยวรอบโลกอย่างที่เธอฝัน ฝุ่นอยู่กับสามีลับๆของเธอ ส่วนเมนี่เอาไปเรียนต่อมีอนาคตที่ดี ส่วนเจนภพเองก็พยายามกลับมาแข็งแรงตามเดิม แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไม ยิ่งกินยารักษา อวัยวะของเขาก็ยิ่งแย่ลงแย่ลง จนไม่สามารถมีอะไรกับใครได้อีก แถมสามสาวยังขู่จะเปิดโปงเรื่องนี้ เขาจึงต้องโอนเงินเป็นค่าปิดปากให้ทุกเดือน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะสะใจเจนภพนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ